กราบนมัสการปู่38แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาชมตัวเลข แล้วก็จะพาพี่น้องไปเอาเลขสูตรกับปู่38เนาะเรียนเชิญทุกท่านติดตามชมตัวเลขไปนำกันครับ
09มาชัดพีเสียหรอกสองตัวมาสองตัวสองตัว งวดนี้7172ใครมัก74ก็เอานี่74ตัวนึง
ครับ ปู่มัก1กับ7 นะครับผมก็เสื้อปู่นี่ล่ะไป
นี่
ครับผม
โอ้71 72ตัวนี้
ครับผม ปู่อั่น นิมนต์เฮ็ดสูตรสู่เมืองได้บ่เขียนสูตรสู่เมืองมันเป็นจังไดจังซี่นะ อันตัวเลขที่มันมาจังซี่นะครับผม
อะไร <laughs> เปลี่ยนไป10บน
ครับ
บวก หน่วยบน หน่วยบน ที่บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยข้อหนึ่ง บวกหน่วย บวกหน่วย ข้อหนึ่ง คำที่หนึ่ง ข้อหนึ่ง ร้อย
ข้อหนึ่งนี่คือมันหยังปู่นอข้อหนึ่ง
หน่วยหลักหน่วยมันข้อหนึ่งคำที่หนึ่งนะ
เอาเข้าครั้งที่หนึ่งครับผม
หลักหน่วยมัน
ครับ
ร้อย บวก ร้อย ข้อสาม ร้อยข้อสาม หน่วยครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามหลักหน่วยมันไหม
ครับ
นี่แหละนี่นะ ตัวมันออกมาสิเลยนี่
ครับ
มันก็จะได้เลย ห้าบวกได้ นี่บวกสี่เลย10บนนั่นสิก็ หนึ่ง หน่วยบนสองไปเสร็จแล้ว
ครับ
หนึ่งกับสองบวกเข้ากันก็หน่วยข้อหนึ่งก็ได้ตัวนี้ก็บวกเข้ากันอีก
อ๋อนี่คืออยู่หัวกระดาษนี่เป็นสูตรมันครับ
นี่
10บนบวก
นั่นแหละนี่นี่ปู่เฮ็ดให้อยู่นี่
อ๋อครับผม
นี่เด้อนี่ก็ได้นี่เด้อได้
นี่คือสูตรของปู่ครับผม
ห้า
อันนี้เอิ้นสูตรหยังปู่
สูตรเด็กล่างห
สูตรเลขล่างครับผม
กตัวมาสองตัวล่าง
ครับ
8 1 7 4นี่สอง นี่ปูเอามาตัวนี้กับตัวนี้มาใส่ตัวนี้
ครับ
ใครมาเก็ตที่ก็ คือ ปูเนี่ยให้เก็ตตัวเดียวเนี่ย
ครับ
เอาสองข้างใส่รถนี่ ไม่ผิดจะเสียนี่
ครับ
นี่ศูนย์มันบนนี้จะเสียมาหันเห็นว่าศูนย์ เนี่ยเอาซุ้มนี่ใส่มันก็สองข้างมันก็06เนี่ย
ครับ
นี่ 06 5ก้อนก็09เนี่ยเห็นปะซุ่มชื่อ58เนี่ย58เนี่ย
ครับ
มันจะเทียดอกนี้แล้วเนี่ย
ครับผมผิดครับผม
โอ้ยจืน
ครับผม
<laughs> ซุ่มคัก
ครับเอามึกออกดีเนาะปูเนาะ
โอ
เดี๋ยวเด้อให้ผมถามโดยความสงสัยเนาะ10บนนี่เอามาแต่ใส่ครับผมลัก10บนนี่ตรงนี้
้ย เอาเรียกออกกันเลยล่ะ
อ๋อตัวเลขที่ออกมันบ่ ครับผมแล้วก็บวกกันกับ
นี่
หน่วยบนครับผมที่อยู่รางวัลที่หนึ่งมันบ่ปู
รางวัลที่หนึ่งเด้นี่เด้
ครับผมแล้วก็บวกกับหน่วย
ข้อที่หนึ่งครั้งที่สองที่หนึ่งเนี่ย
ครั้งที่หนึ่ง
1 2 3 4ไปเถอะ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งนี่ตัวนี้ หน่วย หน่วยข้อหนึ่งนี่
นคหนึ่งครับผม
นี่หน่วยมันออก
หน่วยครั้งที่หนึ่ง
นี่ครั้งที่หนึ่งมีอย่างมันออก นี่ตัวศูนย์อยู่นี่
ครับ
ที่หนึ่งบาทนี่ก็นี่ข้อสามก็ ตัวครั้งที่สามที่สอง
อันนี้ตัวหยังปูนี่อัน
ร้อย
ตัวล่อ
คอ ร้อย
ล่อเรือแล้วข้อควายเนาะล่อเรือลักร้อย ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามจุดสุดท้ายหมู่นี่
ครับผม ครับ อ๋อแล้วเราก็เขียนออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ครับผม
นี่ มาบวกเข้ากัน
ที่10บนนี่ลัก10บนคือห้า จังสี่บอกปู
10บนบ่แล้ว
10บนมันไปทางไล่ใด
10บนนั่นสิ
10 บนนี่คือเลขอะไรครับผม
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งนี่บ่เอา
เลขหนึ่ง
ครับผม
บาทก็10บนหนึ่ง หน่วยบนเลขสองเอามัน ร่วมเข้ากันเบิดนี่มันได้นี่
เอาครับผม
ห้านี่ก้อนโมนี่
ครับได้ห้า
ห้านี่มาเอาแปดนี่ บาไปคือปูนี่แหละ5 8 1 7 4 2นี่ใช่
ครับ
นี่นะห้านี่เดี๋ยว
ครับ
ได้สมมติว่าบวกได้ห้าดิก็5 6 7 8มาแปด
5 6 7 8ครับผม
มาแปดแปดก็มาหนึ่งบาท8 8 9 0 1
เอาครับผมเอาไปเทอละสาม
นี่
ครับ
1 2 3 4หลายกว่าหมู่บัตร1 1 2 3 4 5 6 7 6 คนได้บัตร
ครับ ไปหกเป็นได้เลขเจ็ด
6ใบว่าสี่บัตร
มา
7
เจ็ด
7 8 9 0 1 2 3 4 เก้าสี่สี่
ครับ ครับเป็นได้เลขสี่
นี่เอาไปจังหวะนี้งามได้กระตัน
ครับผม
ถ้าบวกได้ตัวท้ายมัน
ครับ
เอาไปจังหวะเก่านี่เราก็ไปเสีย <laughs> มันหลายสูตรนะปูเฮ็ดบาทตัวมาเข้ากันมันเข้ากันเจ็ดตัวเดียวหมด
ครับ
ล่างหลักสิบล่างเจ็ด
โอ้เข่งเข่งเลยแน่นๆเลยหลายสูตรมาเจ็ด
โอ้ยไม่ฉันพูดสิว่าบ่นะมันหลายสูตรเนาะ
ครับ
ปู <laughs> ให้สูตรเดียวนี่เจ็ดตัว
ครับผม แต่สูตรเดียวนี่ก็งงพอแห้งแล้วนะปูเอ้ย
<laughs> นี่นะนี่เจ็ด เจ็ด สูตรสองเจ็ด
ครับ
เข้ากัน
ครับสูตรสอง
นี่สูตรสามนี่เจ็ด
สูตรสามกับเจ็ดคือกัน
นั่นแหละมันเรียนเจ็ดแปลว่ามันเจ็ดตัวนั่น
ครับ สูตรสองสูตรสามสูตรหนึ่งมาเจ็ด
นี่ซุ่มนี่
ครับ
บาทนี้มันมาเข่าบาทเลยหกตัวมาสองตัวมันมาเข่าเจ็ด นี่เจ็ดนี่ นี่แหละนี่ก็7เห็นว่าเข้ากัน
ครับ
นี่7
ครับ
นี่แหละมามันมาเสร็จเรียก หลายสูตรที่เข้ากัน นี่7คน
ครับเจ็ด
หลายสูตรคือยังนี่
ครับเจ็ดมาแห้ง
7 นี่เด็กผู้เห็น
ครับเจ็ด ครับ
นี่
เจ็ดอีก
71 72 <laughs> นี่ก็ถือกัน
ครับผม
ตลอดดิ
ครับ
ตัวนี้ว่ามี7นี่แปลว่ามันสิมา1กับ2เนี่ยออกมาใส่เลยเนี่ย
ครับ
71 72นี่นั่น
ครับผม71 72
นี่แหละนี่เนี่ยนี่จุดไว้ปูจุดไว้อยู่ศูนย์นี้ก็ถือกันเนี่ยเดี๋ยวนี่นี่แหละนี่09เห็นบ่ มาตัวนึง6จังสี่นี่จังสี่แล้วนั้นเป็นหลักหน่วย 6ขึ้นมาตัวเดียวนี่6ปูวงไปก่อนเลย6มันมาไปหลักหน่วย นี่1กับ2เอาไปใส่มันถึงถือกัน7เสร็จตัวเดียวโอ้ซึมเหยียบ
ครับผม
<laughs> นี่มึงยังนี่7นี่คืออะไร
ครับ ผมก็งงน้ำสูตรปูนี่แหละเดี๋ยวนี้10บน บวก หน่วยบน หนึ่งบ่นอหนูนี่ก็หนึ่งบ่หน่วย
หน่วยบนสุดท้ายผลหน่วย
ครับผม บวก บวกหน่วย ครั้งที่หนึ่ง
บนเลข 2หน่วยบนเลข2 มันออก
บวก ร้อยครั้งที่สาม ครับ
นี่สมมติว่าเหรอนี่ครั้งที่1ที่2ครั้งที่3ที่3ตรงใช่ไหม
ครับ
นี่ เดี๋ยว
ครับ
หน่วยครั้งที่3
ครับ
มาเอาตรงที่นี่1 2 3 4นี่ นั่นแหละนี่แหละนี่หน่วยข้อ3นี่1 2 3สมมติมันเลขรางวัล
ครับ
เลขรางวัลมันออก10บน
ครับ10บน
เขาก็เอาเลข1มันออก1 2น่ะ10บน1นี่
ครับ10บน10บนหนึ่ง
บาทก็10บน1หน่วยบนเลข2 1 2ไปสิ มาเอาเลข2เลข2บาท หน่วยบน2หน่วยข้อ1
หน่วยครั้งที่หนึ่ง
นี่ครั้งที่1สิเอาเลขหางสิ
ครับ
รับหน่วยมันน่ะสมมตินี่หน่วยครั้งที่1เลข5ครั้งที่1ก่อนนี่ หน่วยข้อ3บาทมันรัดเอาพี่7พี่
ครับ
มาเอาตัวจังสี่ บาทนี้มาบวกเข้ากันจังสี่นี่คือกู บวกนี่1 2แล้วมาบวกเข้ากันก็ได้ตกเลข 5นี่ซุ่มนี่
ครับ
หลัก10บน1หลักหน่วยก็2เอามาบวกเข้ากัน หน่วยข้อ1มาบวกเข้ากัน หน่วยข้อ3มาบวกเข้ากันบวกได้แล้ว มันตกเลข5สิ
ครับ
5 6 7 8เป็นเลข8 8 9 0 1ตกเลข 1นั่นแหละมันสั่นละ
ครับ
<laughs> นี่ละห่างไปจังหวะที่แล้ว
ง่ายๆแม่นบ่ปู่
โอ้ยง่ายๆ <laughs> ง่ายๆ นั่นแหละ
ครับผม
สั้นผู้ก็เป็นถือไป
ครับ
เจ้าถือหลายฮะ
โอ้ถือน้ำถือลายเป็นโอปูในบัน
โอ้คนถือหลายคน
โอ้
กรุงเทพมันเขาเจ้า
ครับ
ถือ12นี่
ครับผมครับ อันเดี๋ยว อนุญาตเอาอันสมุดปูมาอีกนะสุดท้ายผมสิลงคลิปเลยบัดผมสิอัน
โอ้
สิปิดคลิปครับผมขออันสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งตัวเลขอีกอันนี้ครับผม
โอ้
ครับพี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามชมทางช่องเนาะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ก็ บุญผลาครับผมพาพี่น้องมา กราบสักการะปู่ 38ครับผม เอาน้ำปานะมาถวายพร้อมครับ เอาบุญครับพี่น้อง สะสมบุญไปนำได้ตัวเลขพร้อม ครับผม ครับนี่ครับผมนานี่นะครับผม นาสีแมนงวดวันที่1 มิถุนายน
นี่หลักร้อยเด้อ
ครับผม
หลักร้อย
ครับ
นี่บางก็หลักร้อย
ครับ
นี่หลักร้อยนี่ซุ่มออกมา นี่หลักร้อย890มันออก 012บานนี้คือ890
ครับ
987ผู้เนี่ยให้คือเก่าหลักร้อยงวดนี้
ครับ
987ใครอยากซื้อเอา3ตัวนี่ก็ซื้อเลย
ครับ
หลักร้อย3ตัวใส่นี่เห็นบอกหลักร้อย3ตัวใส่นี่ ถือ012นั่น
หลักร้อยมี8มี9มี0ปูวงกลมให้คือเลข9ครับพี่น้อง
คือเก่า นี่
ครับแล้วก็ม
ซื้อ 3ตัวีนี่ซื้อ3ตัวตัวละ100 300 บาท
ครับ
เห็นบ่หันเขาเจ้าซื้อหลายคนวิเด
แต่ว่าถ้าสายวิ่งสายลูดนี่7มาแห้งครับผม
3 ตัว 7ทั้งบนทั้งหลังนะ
ทุกสูตรเข้า7หมดครับพี่น้องประมาณนี้ครับ
หลักร้อยซุ่มเขาเจ้าซื้อหลายคนอยู่หัน
ครับ
0 1 2 9 1 2ผู้ซื้อจาก9 1 2มันบอกเบิด
ครับ
9 1 2ซื้อหลายกว่าหมู่
ครับทางนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ
ผู้ ถือจัดตัวนี้บัด
ปู่ 38หลายๆแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมที่ให้กำลังใจกับทั้งช่องครับผม ครับฝากกดติดตาม Subscribe เนาะให้กำลังใจกันพี่น้องครับผม คลิปหน้าคอยพอกับปู่38ใหม่เนาะพี่น้องหรือว่าโอกาสหน้าครับผม
6 ตัวเขียนเอาตัว6ตัวมา2ตัว7
ครับ
1 7 2
ครับ
7 1 7 2นะ
ขอลาพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมครับอยู่ดีมีแห้งมีความสุข ความสุขกายสุขใจสุขผู้สุขคนครับผมอยู่ทั้งพี่ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อครับผมลิ้นมาแล้วล่ะครับผมคงจะเทมาใหญ่อยู่ช่วงยามมื้อแลงครับผมช่วงคืนนี้ครับขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขครับผม
6 ตัว
ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝน
ล่าง
ครับ
6ตัวมา2ตัวนี่
6ตัวมา2ตัว ปูวงกลม7กับ1ให้เนาะพี่น้อง
7 1 7 2ผู้ให้2คู่ตัวนี้ล่าง
เอาอันปูอันทั้งนี้ขึ้นน่าสนใจสีแดงจึงครึ่งแต่
โอ้ตัวบ่มีตัวบ่มี
อันนี้เลขดับแม่นบ่ครับผม
ตัวบ่มีบ่ต้องมาใส่นี่
ครับ เลขดับ เลขดับมี0มี3มี6มี9ครับผม
บ่มี
ครับอัน
นี่ซุ่มนี่
ครับ
มันจะออกใส่กัน6ตัวมา2ตัวล่าง ซุ่มนี้บ่ต้องเอาบ่มี
ครับดับแล้ว
บ่มาจักเทียเลยเบิ่งหยังบ่มาจักเทีย
ครับผม ครับ
มีส่วนนั้น
ครับผม
วิ่ง7ไปที่วิ่ง
ครับ
บนล่างเลยมี7แน่นอน7มีเท่านั้นละ
ครับผมครับ กราบขอบพระคุณปู่38อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับทุกท่าน